ไม่เอยให้ไปอยู่สิบเวรไง จะมีคลิปได้ไงไปอยู่สิบเวร
อ่า
เข้าผู้ต้องหานั่น กลางคืนก็หลอนเสียงประตูเปิดอยู่นั่น เดี๋ยวหมาก็เดินมาเดี๋ยวก็เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
หล่อนเนี่ย
หลอนนี่อยู่คนเดียวสิบเวรน่ะ
ไม่ไปนอนห้องไอ้นั่นนะห้องทนายอะไร
โอ้ยยิ่งหลอนเลยที่ห้องนั้น
เหรอ
ผมยังไม่เข้าเลย ผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์แหละเดี๋ยวก็ประตูเปิดวืดวืดอยู่นั่นนะ
ดึกๆไงแล้วตื่นมาไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ โอ้เงียบกริบเลยวันไม่มีผู้ต้องหาเนี่ยยิ่ง แบบ
แล้ว
เงียบกริบเลย
เห็นหนึ่งก็ อ๋อทางเข้าตะกรุดตรงไหนวะ เข้าคูบาเหรอ
เขาคูบามั้ง ตรวจทั่วเมืองเหรอวันนี้ เดี๋ยว แป๊บนึงครับ แต่ว่าบางทีมันไฟมันเปิดปิดอย่างเงี้ย ผมก็หลอนนะ
ไฟตรงไหน
ไฟสิบเวรไงข้างบนเนี่ย
เปิดปิดเองได้ด้วยเหรอ
บางทีมัน มันดับไหมมันกระพริบพุบ บางทีมันก็พัดลมสะบัดเองของหล่นเองบ้างอย่างเงี้ย
ก็คงจะอย่างนั้นแหละ ต้องมีอยู่แล้ว
ใช่ไหมพี่
เออ
น่ะ
เออ
มานี่ โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยสองตัวนี้แม่งเอาอ่ะ โหกระโจนเลยอ่ะ
แต่ก่อน เนี่ย
ไม่แบบไม่ชะลอเลย
เห็นอะไรพี่
นะ
เห็นอะไรไม่ต้องสะสะกิดหน่อยนะไม่ต้องพูดนะ
เออมีเห็นอะไรวะ
<laughs>
เห็นอะไรวะ
ไม่เดี๋ยวพาตรวจวัด
แตกแตก
เอาเถอะ
เดี๋ยวจะเก็บให้ทุกเซเว่นเลยครับเนี่ย ถ่ายชัตเตอร์ตรงเมนนะ
<laughs> เอางั้นเลยเหรอพี่
ส่งไปใครเห็นเรียบร้อย
เอา
เขตหนึ่งก็จะมีดาวเรือง ก่อนถึงไฟไฟแดงบายพาสเขาไผ่
อืมเดี๋ยวพี่ไม่ชัดไม่ชัด
วัดเขาให้
มันพระมันหายพระหายบ่อยนะ
ที่ไหนที่เนี่ย
ไม่โจรมันมันเข้าแต่วัดนะครับเดี๋ยวนี้ ชอบไปเอาพระขโมยพระ
ที่ไหนวะ
หลายวัดแล้วมันเข้าไปเอา
เหรอ
ตู้บริจงบริจาคพวกนี้ เนี่ยไม่ได้ฮะฮะฮะเสียงหยัง
ใครเข้าเช้าวะพวก อ๋อจากคลั่งนะ
เห็นอะไรไหมพี่
ไม่เห็นอะไร เห็นอะไรวะ
แต่แต่สวดนี่ไม่เคยเจออะไรนะตั้งแต่สวด
ไม่มีเซนส์พี่ไม่มีเซนส์ นี่ไงใครไม่รู้ ยาย สิบเวนนอนไม่เคยเจออะไรเลย
แต่ฝัน
นอนอย่างเดียว
ฝันทุกคนนะพี่
ฝันเลยไม่เคยฝันเลยนะ ไปแรกๆก็ไม่มีอะไร วันแรกเลยมั้งที่วันแรกเลยที่ไม่นอนเลยเข้าดึก
เป็นว้าเหวไหม
เข้าดึกวันแรกเลยเออมัน แล้วแม่งโต๊ะเล็กๆแกตอนนั้นอะช่วงยุคนั้นอะโอ้โห
ใช่
ไอ้สันเอ้ยนอนยังไงวะเนี่ย นี้มันยังโอเคอยู่
เขตสองเซเว่นเซเว่นมีตรงไหนก็เซ็นเซ็นไปป้องกันเหตุไป ไม่จำเป็นเราจะมีน้ำป้องกันเหตุไป ป้องกันเหตุไปในตัว
มีไฟฉายไหมเนี่ยพี่
มี สอง
เอาไปพี่เอาไป
มีจุดไหนก็เซ็นเซ็นไปป้องกันเหตุไปในตัว
เมือง
ครับครับ
เมืองคือจีแต่ว่ามือนี้ไหม
ทั้งสอง ทราบป้องกันเหตุ
นั่นนี่พี่ไฟฉาย
เซเว่นไป
ไฟฉายครับ ตรวจตามเซเว่นตามวัดตามว่าตกใจเบิด เห็นมันผมไหมพี่
หอยหุ่นเนี่ย
<laughs>
หลอนใจอยู่
พี่ตั้มพี่เบิร์ดเนี่ยชอบพามา
เส้น เส้นสว่างเลยนะ
ส่องไปดูอะไรพี่
เผื่อใครแอบอยู่
นั่นอีกแล้ว
ใครเอาพี่เบิร์ดไป อยู่ไอ้นั่นวะ
ลอง
ลองนมเหรอ
ลอง ลอง ลองครับ
ทำไมอ่ะแกโดนอีกแล้วเหรอ
ไม่ ข้างบนนี้มันขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
วัดเนี่ย
ไม่ได้วันนี้วัดอะไรเนี่ยเจดี
วัดเจดีย์งาม โอ้แต่มืดนะวัดนี้
อยู่ว่าหลอนน่ะพระ
<laughs>
เป็นพระพี่ยังหลอนเลย
โอ้โห เหมือนวัดป่าครับ
เออ
กลัวแต่หมาวิ่งไล่อะเวลามาสวด พาพี่วุฒิ มา
ลงก็ได้
ครับ ดึกๆแบบนี้ เงียบเหงาดีเนาะ
อะไรวะต้องการที่สงบ
ซอยนี้พี่เคยไปไหมเนี่ย ทะลุออกได้ไหม
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
ผมเห็นเลยตกใจเลย หุ่น
หุ่นนะ
<laughs> สะดุ้งเลยไม่เคยเห็นสักทีมาหลายที ราคา เห็นอะไรสะกิดหน่อยนะพี่
ไม่สะกิดหรอกเดี๋ยวสะกิดทำไม
<laughs>
เห็นแล้วก็ปล่อยผ่านสิ
เอา เผื่อได้ ไปเปิดย้อนหลังเผื่อเจอ
แบบเข้ามานี่
อะไรนะพี่
ขนลุกเลยเข้ามา
ถ่ายถ่ายวันนี้นะ
หลวงพ่อดำ มาอย่างเงี้ย
นี่ไงตอนนั้นมันมาเอา อยู่ตรงนี้มั้ง
สองศูนย์สะดวกซื้อริมบางชนปกติ
เนี่ยนะ
มันมาขโมย
สองศูนย์พร้อมกำลังร้านสะดวกซื้อ
ตำรวจเก่าเลย
ใช่
ริมคลองชน
ขังนะพี่ตรงเนี้ย
เหตุการณ์ทั่วไป
มหาอุด
ปกติ
แล้ว
มาแล้วมาแล้วมามาแล้ว เหมือนเหมือนไปรษณีย์ครับ หมาชอบไล่
วะ
โอ้นกนกบ่
อะไร
นกใช่ไหมเนี่ย
ใช่หรือเปล่าไม่เห็น
เนี่ยกลางเดินเนี่ย นกยังไม่เอาพี่ไฟไฟ
ไปดูเลย
ฮะ เห็นอะไรแล้วสะกิด ว่า อะไรพี่
อะไรวะ
อะไรเนี่ย เริ่มเข้าแล้วนะ เริ่มต เขาแล้วนะทีนี้ แต่แถวนี้คนเยอะอยู่บ้านแถวนี้
เฮ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวนะ เอา
เอามันมันติดกันใช่ไหมเนี่ย
เออ แล้วเราโผล่วัดไหนเนี่ยวัดนี่เหรอ
อันนี้ วัด วัดอะไร อย่านะอย่านะ วัด
วัดดาวเรือง
ไม่วัดไอ้ นี่ไงบ้านอ้อยไงพี่
วัดอะไร อ๋อ
บ้านอ้อยบ้านเรือง ว้ายอย่าเด้อ